อดีตพ่อค้าขายแกง ปัจจุบันเป็นไดมอนด์ของบริษัท เอเวอร์ไน ผมทำอย่างไรจึงประสบความสำเร็จ วันนี้ครับผมจะนำวิธีการที่ดีที่สุดในการสร้างชีวิตมามอบให้กับทุกท่าน เสียสละเวลาฟังเรื่องราวนี้ สัก10 นาทีครับ บางทีอาจจะเป็นโอกาสที่ดีที่สุดในการสร้างชีวิตของคุณครับ ผมใช้เครื่องมือนี้ในการทำธุรกิจเครือข่ายที่ชื่อว่าบริษัทเอเวอร์ไน ใช้เวลาเพียง10 เดือนก็ประสบความสำเร็จ ในการสร้างชีวิตครับ จากที่เป็นหนี้อยู่2 ล้าน วันนี้ผมปลดหนี้ได้เรียบร้อยแล้ว และก็ยังซื้อรถ2 คันนี้เป็นรางวัลแห่งความสำเร็จให้กับตัวเองครับ ทำอย่างไรหรือครับจึงประสบความสำเร็จกับธุรกิจเอเวอร์ไนได้อย่างง่ายดาย เริ่มต้นดีมีชัยไปกว่าครึ่งทิศทางที่ถูกต้องสำคัญกว่าความเร็วเสมอติดกระดุมเม็ดแรกให้ถูกครับเม็ดต่อไป คุณจะใส่เสื้อตัวนั้นได้อย่างสมบูรณ์แบบครับ ระบบ ที่ผมสร้างความสำเร็จขึ้นมา และเขียนเป็นระบบที่ให้ทุกท่านนั้นสามารถทำได้อย่างง่ายดาย ระบบแห่งความสำเร็จและสูตรแห่งความสำเร็จ ในการสร้าง รายได้แบบไร้ขีดจำกัดง่ายๆใครๆก็ทำได้ 1. ระบบต้องเข้าใจง่ายเรียนรู้ง่าย 2. ระบบ ต้องทำง่ายส่งต่อง่าย 3. ระบบนั้นจะต้องรักษาองค์กรง่ายสำเร็จแล้วสำเร็จเลยไม่ต้องย้ายบริษัทอีก ที่นี่ครับคือบริษัทที่มีความมั่นคงที่สุด เราจดทะเบียนถึง100 ล้านบาทครับ 3 ขั้นตอนง่ายๆแห่งการประสบความสำเร็จของคุณ 1. เปิดรหัสสมาชิก 3,000 PV ให้ได้เร็วที่สุด 2. แนะนำ2คนซ้าย1คนขวา1คนของคุณให้เป็น 3,000 PV หรือเป็น leader ให้เร็วที่สุดภายใน1เดือนหรือภายใน1สัปดาห์ยิ่งสุดยอดเลยครับ เข้าเรียนรู้ระบบ นะครับ L2K ซึ่งเราจะมีการสอนงานในออนไลน์ประชุมออนไลน์ทุกคืนครับและตอนเช้าเรายังมีสภากาแฟให้ทุกท่านนะครับได้เข้ามาเรียนรู้และมาสอบถามปัญหาต่างๆในการทำงานเรียนรู้สินค้าเรียนรู้บริษัทเรียนรู้แผนรายได้ทำแบบนี้ครับคุณก็ประสบความสำเร็จแล้วง่ายไหมครับ ทำไมต้องเป็นเอเวอร์ไนเลยครับ 1. ลงทุนน้อย 2. มีรายได้แบบไร้ขีดจำกัดครับ 3. คุณสำเร็จเร็วด้วยระบบของเรา 4. ถ้าคุณทำเสร็จแล้วคุณสามารถเกษียณได้เลย 5. เป็นมรดกให้กับลูกกับหลานได้แล้วก็เป็นบริษัทที่เติบโตในอนาคต เราเพิ่งจะเปิด บริษัทมาได้แค่3 ปีด้วยทุนจดทะเบียน100 ล้านบาทเราขายมาแล้วทั้งหมด3 ปี ปีแรก ขายได้6 ล้านปีที่2 60 ล้านปีที่3 140 ล้าน นี่คือธุรกิจกำลังเติบโต ซึ่งท่านเข้ามาในเวลานี้ถูกต้องที่สุดแล้วครับนะครับ ท่านเข้ามาในเวลานี้ถูกต้องที่สุด ด้วยระบบที่เราทำและสำเร็จแล้ว คือระบบ L2K ไม่ต้องรักษายอดไม่ต้องต่ออายุสมาชิกครับ เริ่มต้นระบบ ด้วยการลงทุนเพียง 19,000 บาท คุณได้อะไรบ้างครับ คุณได้สินค้า 39 ชิ้น คุ้มมากกับการลงทุน คุณได้น้ำมัน งาดำ งาขาว งาม่อน น้ำมันกระเทียม น้ำมันรำข้าว ซึ่งอยู่ในแคปซูลเดียวกัน ชื่อว่าเอลูโซ สินค้าตัวนี้มีประสิทธิภาพที่สูงมาก ผลิตจากโรงงานที่ทันสมัย มาตรฐาน GMP Codex HACCP ความปลอดภัยอาหารสูงสุดครับ ช่วยในเรื่องของการนอนหลับไวทอง ความดันโลหิต การอักเสบต่างๆของร่างกายเสริมสร้างภูมิคุ้มกันร่างกาย ซึ่งในยุคนี้เป็นยุคที่ช่วยนะครับในเรื่องของเสริมภูมิคุ้มกันได้ดีมากๆนะครับ ยุคโรคภัยไข้เจ็บ ภูมิคุ้มกันเป็นเรื่องสำคัญในการต่อต้านกับโรคร้ายต่างๆ และคุณยังได้เอมิกซ์พัทน้ำภูเขาเข้มข้นถึง 4 ขวดนะครับ ผสมสมุนไพร 19 ชนิด ช่วยในเรื่องของการอักเสบต่างๆของร่างกาย ระบบการอักเสบแผลภายใน ในกระเพาะอาหารในลำไส้จนถึงทวารหนักหรือริดสีดวงทวาร และคุณยังจะได้เอเวอริสไฟเบอร์ ไฟเบอร์คุณภาพสูงนะครับอีก 4 กล่อง เป็นไฟเบอร์ที่ประกอบไปด้วยสารสกัดจากผักและผลไม้กว่า 22 ชนิด โดยเฉพาะไซโลโอลิโอซัคคาไรด์เป็นตัวที่ช่วยส่งเสริมจุลินทรีย์ที่อยู่ในร่างกายของคุณ จุลินทรีย์ชีวิตให้ จัดการกับสิ่งแปลกปลอมที่มันเข้ามาสู่ในร่างกายคุณ เป็นภูมิคุ้มกันเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับตัวคุณครับ และคุณยังได้วิตามินซีที่เสริมระบบภูมิคุ้มกันอีก และยังได้กระชายขาวข้าวไทยอีก1กล่องเดซิล่า เป็นผลิตภัณฑ์ที่ดูแลภายในผู้หญิง มดลูก หย่อนมดลูกคล้อยช่องคลอดมีกลิ่นช่องคลอดไม่กระชับ นะครับ แล้วก็หนุ่มๆที่มีอาการเรื่องของปวดฉี่ปัสสาวะอั้นปัสสาวะไม่อยู่เดซิล่าช่วยท่านได้ครับ คุณยังได้สบู่อีก1ก้อน มูลค่าทั้งหมดนี้ 20,000 กว่าบาท แต่บริษัท ลดราคาให้คุณเหลือ 19,000 บาทกับการเปิดรหัสตำแหน่ง Leader 3,000 PV คุ้มสุดคุ้มครับ เริ่มต้นระบบอย่างไรครับ เริ่มต้นที่ตัวเรานะ เริ่มต้นที่ตัวเรานะครับ เรานะฮะเป็น Leader นะครับ เป็น Leader นะครับ ก็คือ 3,000 PV ลงทุน 19,000 บาท ลงทุนครั้งเดียว ไม่ต้องเพิ่มทุนแล้วนะครับ ลงทุนครั้งเดียว การทำธุรกิจมันต้องมีการลงทุน นะครับ ถ้าท่านกลัวขาดทุนท่านนำสินค้านี้ไปขาย คุณจะขายได้ในราคาถึง 30,000 กว่าบาท คุณจะมีกำไรทันทีจากการขายปลีก 120% คุ้มไหมครับ คุ้มไหมครับ คุ้มสุดๆนะครับ ถ้าคุณไม่ขายคุณนำไปดูแลสุขภาพ ร่างกายของคุณและคนที่คุณรักได้ครับ มันคุ้มสุดคุ้มกับการลงทุนดูแลสุขภาพของตัวเอง แล้วคุณได้ธุรกิจด้วย คุณลงทุน 19,000 บาท ผลประโยชน์ที่คุณจะได้รับคือนะครับ คุณจะได้โบนัสค่าแนะนำ สมาชิก 120% 120% คิดอย่างไรครับ มาดูกันครับ คุณไปแนะนำนะครับ 1 คนด้านซ้ายมือ นะคุณจะได้รับค่าแนะนำเท่าไหร่ครับ 100% ในชั้นลูกนะครับ 100% ในชั้นลูก เขาซื้อ 3,000 คะแนนครับ คุณได้รับค่า แนะนำทันทีเลย 3,000 บาท ฝั่งขวามือซื้ออีกนะครับ 3,000 PV นะครับ คุณได้รับค่าแนะนำอีกนะครับ 3,000 บาท 2 คนนะครับ คุณได้รับค่าแนะนำทันทีเลย 6,000 บาท จากการแนะนำซ้าย 1 คนขวา 1 คน โบนัสข้อที่ 2 ครับ คือโบนัสบริหารทีมนะครับ คุณจะได้อีกนะครับ 1,800 บาท คุณจะได้โบนัสรวมจากการที่คุณทำข้อที่ 1 คุณเป็น leader ข้อที่ 2 แนะนำ leader ซ้าย leader ขวา คุณจะมีรายได้ทันที 7,800 บาท บริษัทคำนวณให้คุณตอนเที่ยงคืน ตอนเช้าโบนัสเข้าห้อง e-credit ทุกวันพฤหัสเขาจะตัดยอดแล้วก็โอนให้คุณในพฤหัสถัดไปครับ มาดูครับ หลังจากที่คุณทำข้อที่ 1 ข้อที่ 2 ข้อที่ 1 ย้ำนะครับ ข้อที่ 1 เลยคุณเป็น leader นะครับ 3,000 PV ลงทุน 19,000 บาท ข้อที่2นะครับ คุณแนะนำ leader ซ้าย 1 คน leader ขวา 1 คน คุณรับโบนัสทันที 7,800 บาท A กับ B เขาก็มีคนที่เขารัก เขาก็ส่งต่อสิ่งดีๆนี้ให้กับคนที่เขารักเช่นเดียวกับเราครับ นะครับ เขาส่งต่อสิ่งดีๆนี้ออกไปนะครับ A กับ B ได้รับคนละ 7,800 บาท A กับ B ได้รับคนละ 7,800 บาท เพราะเขาทำข้อที่ 1 และข้อที่ 2 ของเขา นะครับ ข้อที่ 1 ตัวเราเป็น leader ข้อที่ 2 แนะนำ leader ซ้าย leader ขวานะครับ ข้างละ 1 คน คุณรับ 7,800 เราซึ่งเป็นผู้แนะนำ A กับ B นะครับ และคอยช่วยเหลือ A กับ B ให้ทำงานให้ประสบความสำเร็จเป็นที่ปรึกษาของ A กับ B เราได้รับค่าตอบแทนด้วยครับ 4,800 บาท นะครับ 4,800 บาท C D E F ซึ่งเป็นคนใหม่ ได้ฟังระบบ นะครับ คิดเหมือนกันทำเหมือนกัน แล้วจะสำเร็จกันทั้งทีมครับ A กับ B ก็ส่งต่อ C D E F ก็ส่งต่อครับ กขคงถึงชครับเกิดคนใหม่ขึ้นมาอีก8คน C D E F ซึ่งมาใหม่ในเดือนแรกครับแล้วเขาก็แนะนำคนทำข้อ1ข้อ2เหมือนกัน C D E F 4คนนั้นเขาก็ได้นะครับโบนัสนะครับ เขาได้โบนัสคนละ 7,800 A กับ B ซึ่งอยู่ในเดือนที่2หรือว่าสัปดาห์ที่2ได้รับอีกครับ 4,800 และตัวเราเองนะครับรับด้วยครับ 9,600 จากนั้นทุกคนคิดเหมือนกันทำเหมือนกันทุกคนมีหน้าที่รับผิดชอบตัวเองคือ 1 เป็น leader นะครับให้เร็วที่สุด 2 แนะนำ leader ซ้ายและ leader ขวาให้เร็วที่สุด แล้วคิดเหมือนกันทำเหมือนกันส่งต่อระบบเหมือนกันพาทุกคนเข้าประชุมในห้องประชุมออนไลน์ของเรา ซึ่งมีทุกวันอยู่แล้วครับ ทุกคนเข้าใจทุกคนเข้าใจระบบเดินด้วยระบบครับ ทุกคนจะมีรายได้เกิดจากระบบทันทีแบบนี้เลยครับ คนใหม่ส่งต่อลงไปนะครับคนที่อยู่ในชั้นที่นะครับ4รับไปคนละ 7,800 ในชั้นที่3รับไปคนละ 4,800 ได้ข้างบนรับ 6,900 และเรารับด้วย 28,000 ครับ มีคนใหม่เกิดขึ้นอีกคนที่อยู่ในชั้นที่32คนรับคนละ 7,800 คนที่อยู่ในชั้นที่16นะครับก็รับ 4,800 แล้วก็ 6,000 9,600 แล้วก็ 14,000 แล้วก็ 28,000 และเรารับด้วยครับ 57,000 เห็นไหมครับ เห็นไหมครับว่าทุกคนได้เงินหมดเลยไม่มีใครไม่ได้เงินจากระบบนี้คิดเหมือนกันทำเหมือนกันส่งต่อระบบนี้ลงไปเรื่อยๆนะครับลงไปเรื่อยๆทุกคนจะได้เงินเหมือนกันพอถึงชั้นที่64คนเราแตะหลักแสนนะครับ ถ้าเราทำในรูปแบบของสัปดาห์นะครับทำในรูปแบบของสัปดาห์ นะฮะ เดือนครึ่ง คุณจะมีรายได้หลักแสน เดือนครึ่งนะครับคุณจะมีรายได้หลักแสนนะครับในสัปดาห์ต่อมาทุกคนก็ส่งต่อเหมือนกันเข้าระบบเหมือนกันส่งต่อเหมือนกันทุกคนมีรายได้ครับ เราก็จะมีรายได้สูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับตามระบบใครมาก่อนนะครับขยันก่อนบอกก่อนได้ก่อนรวยก่อนส่งต่อระบบลงไปแบบนี้นะครับเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆทุกคนจะมีรายได้ทั้งหมดเลยไม่มีใครไม่ได้เงินนะฮะไม่มีใครไม่ได้เงิน ทุกคนย้ำนะครับ ตัวเองเป็น leader นะฮะตัวเองเป็น leader แนะนำซ้าย1คนเป็น leader แนะนำขวา1คนเป็น leader รับผิดชอบเท่านี้และพาตัวเองและทีมงานเข้าที่ประชุมครับเรียนรู้ระบบเรียนรู้สินค้าเรียนรู้บริษัทสร้างความมั่นใจให้กับตัวเองแล้วก็ส่งต่อระบบนี้ลงไป มันง่ายแบบนี้แหละครับจึงทำให้ผมนั้นประสบความสำเร็จเป็นมนุษย์เงินล้านที่เอวานาย นะครับเป็นมนุษย์เงินล้านที่เอวานายแค่1แตก2ส่งต่อระบบลงไปแบบนี้นะครับถ้าเราทำแบบนี้ลงไปเรื่อยๆใช้เวลาทั้งหมด3เดือนนะครับ คุณจะกลายเป็นมนุษย์เงินล้านเลย ถ้าทุกคนนะครับทำข้อ1ข้อ2จบภายใน1สัปดาห์ คุณจะเป็นมนุษย์เงินล้านตั้งแต่นะครับเดือนที่ 3 เป็นต้นไป ครบ 3 เดือน คุณจะมีรายได้ถึง 7 ล้านบาท นะถึง 7 ล้านบาท แต่บริษัทจ่ายให้เราเดือนละ1,200,000 บาท สูงสุดนะครับ1,200,000 บาท ตามตัวอย่างที่ผมส่งลงไปที่ผมทำให้ดูนี้นะครับ คุณจะมีซ้าย 8,000 คนขวา 8,000 คนใต้องค์กรของคุณ โบนัสที่เขาจ่ายให้คุณถึง 14 ล้านบาท แต่บริษัทจ่ายให้เรา1,200,000 บาท นั่นหมายความว่ามันมีเงินที่เหลือนะครับ จากระบบนี้กลับเข้าบริษัท นั่นหมายความว่าบริษัทเขามีกำไร ดังนั้นเขาไม่มีเหตุผลครับที่เขาจะเปลี่ยนแผนปรับแผน ซึ่งเป็นเรื่องที่น่ากลัวที่สุดสำหรับผู้นำ การปรับแผนการเปลี่ยนแผนทำให้ เรานั้น ที่เคยทำธุรกิจนั้นที่เคยประสบความสำเร็จนั้นเสียรายได้ แล้วก็ย้ายกันไปทำบริษัทอื่น แต่ที่เอวานนะครับ คุณได้รับ1,200,000 บาท โดยที่คุณไม่ต้องรักษายอด ไม่ต้องต่ออายุเลยแม้แต่บาทเดียวครับ นี่คือความง่ายของระบบ L2K ที่ใครๆก็ทำได้ทำแล้วก็ประสบความสำเร็จครับ ทุกคนจะเป็น KD หมดถ้าอยู่ในชั้นบน นะครับ เรามาดูตามตัวอย่างนี้ครับนะครับ มาตามตัวอย่างนี้ ถ้าคนทำระบบนี้ให้เสร็จภายใน 1 สัปดาห์ ทุกคนนะครับ ทุกคน แนะนำซ้าย 1 คนขวา 1 คนให้จบภายใน 1 สัปดาห์มาดูกันครับ เดือนแรกคุณจะมีรายได้ทั้งหมด 36,000 เดือนที่ 2 คุณจะมีรายได้ทั้งหมด 430,000 ในเดือนที่ 3 ครับ คุณจะมีรายได้ถึง6 ล้าน 9 แล้วก็เป็นตำแหน่งสูงสุดของบริษัทเอเวอร์ไนด้วย รับโบนัสเพิ่มอีก คือ all sale 6% จากยอดขายทั่วโลกครับ ทั้งหมดนี้คุณไม่ต้องต่ออายุสมาชิกเลยแม้แต่บาทเดียว นี่คือความง่ายของระบบ L2K ของเอเวอร์ไน ลงทุนเพียง 19,000 บาท ลงทุนครั้งเดียว ครั้งเดียวในชีวิต ไม่ต้องเพิ่มอีกครับ ทุกคนมีหน้าที่ นะครับ ลงทุนในระบบ ลงทุนกับ ร่างกายของตัวเองครับ 19,000 บาท แล้วคุณจะกลายเป็นเศรษฐี ถ้าคุณส่งต่อซ้าย1คนขวา1คน ทุกคนคิดเหมือนกัน ทำเหมือนกัน ส่งต่อเหมือนกัน 3 เดือนคุณจะกลายเป็นมนุษย์เงินล้านครับ ผมใช้เครื่องมือนี้ทำงาน ใช้เครื่องมือเอวานายนี้ทำงาน ผมใช้เวลาเพียง 10 เดือนในการใช้หนี้ 2 ล้านและซื้อรถ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ผมเป็นพ่อค้าขายแกง ขายแกงมากว่า 20 ปี มีหนี้อยู่ 2 ล้าน หาทางใช้หนี้แทบจะไม่มี เพราะอะไรเลยครับ เพราะเครื่องมือที่ผลิตเงินให้ผมตอนขายแกง เขาผลิตเงินให้ผมแค่วันละ 2,000 ถึง 3,000 บาท ซึ่งเป็นกำไร ขายให้ตายยังไงก็ขายได้เท่านั้น ขายได้เท่านี้จริงๆนะครับ ขยันยังไงก็ได้วันละ 2,000 เพราะเครื่องมือมีขีดจำกัดในการจ่ายเงินให้ผมได้แค่นั้น ขายดีก็เหนื่อยตาย ขายไม่ดีก็อดตายนะครับเอเวอร์ไนผมทำแค่10 เดือน ประสบความสำเร็จกลายเป็นมนุษย์เงินล้านด้วยระบบ L2K นี้ นะครับทำให้ผมใช้หนี้2 ล้านเสร็จแล้วก็ ให้รางวัลตัวเอง upline ของผมก็เช่นเดียวกัน ก็มีซ้าย1คนขวา1คนก็รับไป7 ล้าน upline คนต่อมานะครับ ของผมก็เช่นเดียวกันรับสัปดาห์ละร่วม 200,000 บาทซ้าย1คนขวา1คน โค้ชกัปตันโค้ชลีโอโค้ชเดียวนะครับ ก็มีซ้าย1คนขวา1คนก็ประสบความสำเร็จ ผมสร้าง diamond ซ้าย1คนและกำลังจะสร้าง diamond ขวา1คนและกำลังจะรับสัปดาห์ละ 200,000 เหมือนกัน นะครับผมจึงนำสิ่งเหล่านี้มาบอกให้กับทุกท่าน รีบเข้ามาทำเถอะครับ สมาชิกตอนนี้มีแค่ 32,000 คนเท่านั้นเองนะครับคุณยังมีโอกาสมากคุณมีโอกาสที่จะสร้าง สิ่งที่คุณอยากได้ในความฝันของคุณไม่ว่าจะเป็นบ้านสวยๆ แบบนี้ หรือจะเอาแบบนี้คุณสามารถสร้างได้รถที่คุณอยากได้รถในฝันของคุณที่คุณอยากได้คุณสามารถสร้างได้ที่เอเวอร์ไนอย่างแน่นอน นะครับ คุณสามารถสร้างได้ที่นี่อยากได้แบบไหนคุณซื้อได้เลยครับเพราะที่นี่สามารถจ่ายให้คุณได้เดือนละ 1,200,000 บาทโดยที่ไม่ต้องรักษายอดเลยแม้แต่บาทเดียวไม่ต้องต่ออายุสมาชิกด้วย คือปัจจัยแห่งความสำเร็จของเอเวอร์ไน 1มีโรงงานผลิตของตัวเอง 2ผู้บริหารเป็นคนดีไม่มีประวัติด่างพร้อยในธุรกิจเครือข่ายเลย 3สินค้าดีราคาถูก 4สินค้าเป็นที่ต้องการในปัจจุบันนี้และอนาคต ทุกคนต้องกินต้องใช้ดูแลสุขภาพตัวเอง 5แผนรายได้จ่ายเยอะมากครับ โบนัสบริหารทีม 60% ครับ ข้อที่6ครับ ทีมสุดยอดที่สุด ทีมที่เอเวอร์ไนเป็นทีมที่ร่วมกันทำงานทั้งบริษัท นะครับเป็นทีมเดียวกันทั้งบริษัทช่วยเหลือและเกื้อหนุนซึ่งกันและกัน และที่สำคัญครับช่วงจังหวะเวลาที่คุณจะเข้าร่วมกับเอเวอร์ไนกับระบบ L2K ของ โค้ชจาเนี่ย นะเราเปิดไปแค่3 ปีสมาชิกแค่ 30,000 และตอนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างสมบูรณ์แบบมีผู้ที่ประสบความสำเร็จให้เห็นเป็นตัวอย่างเป็นมนุษย์เงินล้านหลายสิบรหัส และหนึ่งตัวอย่างก็นั่งอยู่ที่นี่และกำลังพูดอยู่ที่นี่ครับ วันนี้ อยู่ที่ทุกท่านแล้วครับจะตัดสินใจทำหรือไม่ทำ ถ้าวันนี้คุณได้ฟังข้อมูลนี้ดีๆแล้วคุณเข้าใจแล้วล่ะว่ามันไม่เหมาะกับคุณคุณไม่ทำก็ไม่เป็นไรครับกลับไปทำงานเหมือนเดิมทำอาชีพเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ทดลองใช้สินค้า เอเวอร์ไน ดูนะครับเพื่อคุณจะชอบนะครับแล้วก็สุขภาพของคุณดีขึ้นแน่นอนครับแต่ถ้าวันนี้คุณตัดสินใจทำครับ คุณมีความสามารถคุณสามารถทำความฝันของคุณให้เป็นจริงภายใน 1-2 ปีได้เลยครับ แต่ถ้าคุณเป็นคนที่ อาจจะเรียนรู้ช้ากว่าคนอื่นใช้เวลาสัก5ปีในการสร้างชีวิตเป็นมนุษย์เงินล้านภายใน5ปีผมก็เชื่อว่า มันก็เป็นคำตอบที่ดีครับ ลองเข้ามาศึกษาเรียนรู้กับเอเวอร์ไน เราสนับสนุนการทำธุรกิจแบบยั่งยืนสร้างรายได้อย่างมั่นคงตามปณิธานของประธานบริษัท คุณแม่สุนีรอดประสิทธิ์ครับ เอเวอร์ไน โลกแห่งความสำเร็จเอเวอร์ไนความมั่นคงที่แบ่งปันได้เราออกแบบธุรกิจนี้ให้เหมาะสมกับทุกๆคนครับ กับระบบ L2K ของเรา นะครับท่านที่สนใจนะครับ กรุณาติดต่อกลับ ไปหาท่านที่ส่งวิดีโอนี้ให้กับคุณ เพราะท่านนั้น จะเป็นผู้แนะนำของคุณและอยู่ในทีมของโค้ชยา เรา จะนำพาท่านสู่ความสำเร็จอย่างแน่นอนอย่าลืมนะครับ ข้อที่1เป็น leader ให้เร็วที่สุดข้อที่2แนะนำซ้าย1คนขวา1คนให้เร็วที่สุดภายใน1สัปดาห์หรือ1เดือนคุณจะกลายเป็นมนุษย์เงินล้านที่เอวานายเหมือนกับโค้ชยาเหมือนกับผู้นำที่ผ่านมา แล้วพบกันที่ความสำเร็จครับ สวัสดีครับ